สวัสดีครับกับรายการโอเกมเมอร์นะครับ โอ้ย เอาแล้วครับตอนนี้ <coughs> เราก็มาอยู่บน ยาน Star Trek นะ โอ้ย เอาแล้วมาใช้ไอเดนวะเดี๋ยวโอ้ยกดอะไรวะแม่งลืมหมดเลย มันจะเล่นนานเปลี่ยนตัวกัน นี่เราต้อง ทำตัวให้เข้ากับบรรยากาศของยานนะฮะ เป็นตัวอะไรดีวะ เฮ้ยไม่เอาตัวนี้ เอาตัวไหนดีวะ เอาใครดีเอา ตัวนี้ เอา นักบินอวกาศนะ <laughs> ก่อนอื่นเราต้องฆ่าตัวตายก่อนนะ เนี่ย โอเคอะ เดี๋ยวเอาชิบหายแล้วมั่วหมด เดี๋ยว อ๋อโอเคครับตอนนี้เนาะเราก็ได้เปลี่ยน skin ที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนะ เอา เฮ้ยปุ่ม มัวหมด วันนี้เราจะมา เที่ยวชมในยานนะยานอะไรไม่รู้แหละมันรู้ว่ามันเป็นหนังเรื่อง Star Trek นะอ้าวมีกล้องที่ติดเอาไว้นี่ว่า อ้าวกล้องออกไปก่อน <laughs> โอ้เดี๋ยววันนี้เราจะมาท่องเที่ยวในยาน Star Trek กันนะครับ เสียงอาจจะ ไม่เสียงผมอาจจะแบบ ยังไงอะ เสียงไม่ปกตินะผมเป็นคนไม่ปกติ <laughs> คือตอนนี้ผมปวดฟันมากนะฮะแบบเสียงมันอาจจะแบบเปลี่ยนนะเพราะปวดฟันกรามนะฮะ แก้มนี่บวมไปหมดนะฮะ อ๋ออันนี้อะไรเนี่ยอ๋อน่าจะเป็นที่นั่งนะฮะ นี่มีปุ่มอ๋อ อะไรวะ นี่นะฮะ นี่คือข้างนอกยานนะฮะโอ้น่าออกไปมากเลยเดี๋ยว อันนี้ข้างหลังอยู่นะ ไปดีกว่าออกกัน โอ้เปิดได้ด้วย โอ้โห เปิดได้ไปเอา ไอ้ห่า เฮ้ยเสียงอะไรวะ ลิฟต์บอ เอ้าลิฟต์ โอ้โห หายแล้วติดเฮ้ยเฮ้ยลิฟต์เดี๋ยวโอ้ ใช้ไงวะเนี่ย จะมาทางไหนได้เนี่ย นี่คือลิฟต์กำลังขึ้นเหรอ ห้องไหนเปิด อ๋อชิบหายแล้วทีนี้ค้างอีก อ้าว อ้าว โอ้โห จะไปยังไงเลยเนี่ยโอ้ชิบหายแล้ว ติดแงกแล้ว ไอ้เอ้ยเออเฮ้ยลงเหรอ มันกำลังลงเหรอนี่ เฮ้ย เอา งงหมดนะฮะ งงอะโอ้โห นี่นะครับ ในยานนะฮะ นี่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ วังเวงว่ะ โอ้โห โอ้ อ๋อนี่ห้องกินข้าวนะฮะ โอ้โห อ๋ออันนี้บั๊กอีก โอ้โหยานแม่งยังใหญ่อ่ะ อันนี้อะไรวะเนี่ยกูเข้าไปกูจะรอดไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย วังเวงว่ะ อยู่แล้วแบบโคตรวังเวงอ่ะ ไม่มีอะไรทำแล้ว เราจะทำการในเมื่อแม่งมัน เยอะยาวเอ้ยไม่เส้นทางมันไกลเกินเราก็จะเสกรถมานะเพื่อการ เที่ยวชมนะฮะ เอารถอะไรดี เอารถ <laughs> โอ้ ฝั่งทางชิบหายถอยไปดิอ้าว โอ้โหถึกทนนะฮะ ไม่เอารถเอารถคันเล็กๆอ่ะอ๋อ เจ๋งเลยพวก เอาราคานี้ละ จะได้เที่ยวแล้วโอเค อันนี้รถถังมันขวางว่ะอ่ะเอาใหม่อะเอาใหม่ โอเค เจ๋งเป้ง ชิบหายติดอีก โอเคโอเคค่อยๆ เจ๋ง เอา มันจะหยุดมันจะอะไรของมันวะเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ย ไปได้แล้วเว้ยโอเคครับ ไหนต่อ เอาจิ๊บ อ่ะ เอา หมดแล้ว โอ้ย เฮ้ย มันห้อง เอารถเข้าไปจอดในห้องเอา เฮ้ย เสียงอะไรวะ เล่นนี้แล้วแม่งโคตรวังเวงอ่ะมันไม่มีอะไรเลยนะครับ สำรวจให้ทั่วขี่รถคันนี้วนนะเอ้า โอ้โหแต่ละห้อง เอื้อ โอ้โหยังกับสนามรถแข่งเอาหมดแล้วอ่ะ รถรู้สึกจะไม่ work แต่ละห้องนะครับ เมื่อกี้เห็นลิฟต์อยู่อะ ลิฟต์ โอ้ห้องอะไรวะเนี่ยช่างแม่ง เฮ้ย ผมเห็นลิฟต์อยู่อ่ะ โอ้โหยังกับเขาวงกตนะฮะ รอลิฟต์ครับ มันจะมาไหมเนี่ย โอ้ยมาแล้ว ไป โอ้ อ้าวชิบหายแล้วทีนี้ โอเคนะตอนนี้ผมก็ติดอยู่ในลิฟต์นะผมไม่รู้จะออกไงเนาะมีทางเดียวออกไปนะ <laughs> เอ้าไอ้มึงได้ยินเสียงลิฟต์ด้วยนะโอ้โห นี่ห้ามเอ้า จะ What the fuck is that? โอ้ตอนนี้เนาะผมไม่อยู่ในเกม Minecraft นะครับ <laughs> ฮะถือ pickaxe อยู่นะเอาท่าเอาใช่เอา หินก่อนนะ อ้าว เรามาคราฟของกันนะถุยเหอะตอนนี้ติดอยู่นะชิบ ด่านแรงวันนะเนี่ย เฮ้ยยกคันโยกได้ด้วยเฮ้ยเจ๋ง อันนี้ก็คือ ที่ enchant หรือเปล่า ไม่เข้าใจอันนี้ที่ปรุงยาหรือ อันนี้ประตูไป Nether นะโอ้ โห อุ้ยมีหนังให้ดูด้วยเจ๋งเจ๋งโอ้โหสุดยอดนะ หนังอะไรวะเนี่ย โอ๊ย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  น้ำเลือดตก โอ้โห ที่ไหนเนี่ยโอ้ยโอ้โหมีครัวด้วยโอ้โหทำ อย่างสวย อะไรวะ อ๋อ ออกโอ้โห อุ้ยข้างนอกยังสวยอ่ะแต่ อันนี้เตียงนอนนะ เดี๋ยว อันนี้ลงไปข้างล่างทำไมเรา ออกยังไงล่ะ ชิปหายแล้ว ไอออกเยสออกข้างนอกแล้วเว้ยโอ้โห เฮ้ยนี่มันเบสล็อกอะ คือเราเล่นน้ำมัน ขุดซ้ายขุดซ้าย โอ้โห นี่ครับอยู่ในเกม Minecraft นะ โอ้โหโอ้มีการปลูกฟักทองด้วยนะ โอ้ยปลูกเห็ด ปลูกเห็ด เดี๋ยวโซแซนเวลาเหยียบมันต้องช้าไม่ใช่เหรอ หรือเห็ดมันทับอยู่ เฮ้ยอะไรวะ เสียงตีฟักทองครับ อ้าวชิบหายแล้วใครทักไลน์มา โอเค โอ้ยอันนั้นนั่นเหมืองบ่อ โอ้โหเหมืองผมไม่ชอบ ออกก่อน นี้เป็นบ้านออกชิบหายที่เดิมเนี่ยว่ะ โอ้โห อุ้ยข้างบนน่าขึ้นมากครับ เราจะมาเที่ยวแมปกันนะครับ อ๋อชิบหาย <laughs> แม่งบั๊กนะครับ เปลี่ยนตัวก่อนนะตัวนี้รู้สึกว่าจะไม่เท่นะครับ เราจะเป็นไอรอนแมนนะหลังจากนั้นนะตามเคยเอาก็ยิงตัว <laughs> เอากระจกแตกเลย เอา ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหข้างล่างนี่มีไฟด้วย กระจกไม่แตกครับ กระจกไม่แตกครับโอ้โหเนี่ยกระจกไม่แตก โอ้ข้างล่างตกไปก็ไม่น่ารอดนะครับ นี้เราเนี่ย อ๋อชิบหายติดอีกอ๋อ เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย เกิดแต่ละที่ อ๋อ โอ้เขาทำแมปได้สวยมากนะ เมื่อกี้เราอ้าวชิบจะออกไปทำไมล่ะ ใช่เมื่อกี้เราตายหาตรงนี้นะ <laughs> เศษลอยนะ ตอนนี้เราเป็น ไอรอนแมนแล้วนะ เป็นหรือยังดูก่อน เป็นไอรอนแมนแล้วนะฮะโอ้โห ยังหล่อนะไอรอนแมนนะ เสียงยิงปืน นี่ไอรอนแมน โอ้เมื่อกี้กระจกแตะเอ้า เฮ้ยอ๋อ นี่ครับ เจ๋งอ่ะโอ้โห สวยนะฮะ คันนี้เหรอวะ เอ้าแค่นี้เหรอวะ เฮ้ยกูจะกระโดดน้ำตาย อ๋อสุดแค่นี้ครับ แล้วเรา ไหนๆก็มีน้ำแล้วนะฮะ อ๋อเรามาเดินอืดๆแล้ว ไหนๆก็มีน้ำแล้วนะฮะเราจะมา แล่นเรือกันหน่อยนะ โอ้โห ขอบอกเลยใหญ่ขนาดนี้ มันไม่น่าระเบิดให้ผมหน่อย ทำไมมันจมลงไปวะ นะอ้าว <laughs> อ้าว โอ้ เรือมันใหญ่ไปเหรอ เอารถเมล์ได้ <laughs> โอ้โห อ้าว เอา หายห่าแล้วติด อ้าว เฮ้ยขี่ได้แล้วเว้ยเอา น้ำท่วมรถเฮ้ย ชิบหายแล้วน้ำท่วมรถครับ เอาขี่ได้แล้ว อ๋อ โอ้ เอา เดี๋ยว หาชิบหายติด โอ้น้ำเข้ารถ โอ้แล้วรถนี่ไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมีชั้นสองเลย เอาหัวติดอีกเอา ชิบ โอ้ตายห่า ต้องสำรวจให้ทั่วนะฮะ เอา เฮ้ยทำไมมันข้ามไม่ได้วะ อ๋อแม่น่าจะมีแค่นี้เหรอ เราจะทำการ ทดสอบ เราจะทำการ เช็คแมปนะฮะคือเราจะต้องขี่เฮลิคอปเตอร์นะฮะ โอ้โห ขี่ยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย เอา ติดแล้วติดแล้ว โอ้ โอ้โอ้อ๋อชิบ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 เฮ้ยเฮ้ยติดเหรอ เอา เปลี่ยนมุมมองไงวะ เฮ้ย เปลี่ยนมุมมองไงอะ เฮ้ยผมเคยเปลี่ยนมุมมองได้อะ อ้าว เฮ้ยเปลี่ยนมุมมองไงวะลืมว่ะ จริงนะผมเปลี่ยนมุมมองได้นะ อ้าว โอเคเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนหรอกครับมุมมองนะฮะ ไม่ได้เล่นนานนะฮะ อ้าว เอาเป็นเฉยนะฮะ อ้าว เอา โอ้โห ชาตินี้จะได้บินไหมเนี่ย เอาละผมรับประกันนะฮะว่ารอบนี้ได้แน่นอนนะ บิน บินเลยหนู บินเลยหนูเย็ดบินได้แล้วโว้ยโอ้โห โอ้ เอาละเราจะมานั่งเครื่องบินลำใหญ่นะ ดูซิจะไปรอดนะ เอา โอเควันนี้เราจะมาฝึกบินนะด้วยเครื่องบินลำเล็กก่อนนะ ค่อยไปนะ บังคับยากนะ เฮ้ยทำไมแรกๆวะเฮ้ยทำไมมันแรกๆวะเฮ้ยเดี๋ยวปิงโอ้ปิงเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วมันถอยหลัง เอา เป็นไรเนี่ยเอ้าเฮ้ยเอาแล้วลอย เฮ้ยลอยได้ไงอะ เอ้า โอ้โหพังเลยนะฮะ เอาลงน้ำอะ เรียบร้อยนะฮะ เอาละฮะวันนี้ผมก็จะปิดท้ายกันไปด้วย เด็กน้อยนะที่แบบ มันอยู่ในเรื่องอะไรไม่รู้นะสวัสดี คุณผู้ชมหน่อยดิครับสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ สวัสดี ชาวบ้านนะที่กำลังดูคุณอยู่หน่อยนะ เสียงแบบโอ้โคตรเสียงผู้หญิงอะ เอาแล้วครับตอนนี้นะฮะ ผมก็ ได้โทรศัพท์มาใหม่นะ <laughs> เป็น iPhone นะ เราจะมา เอาใครมันทักไลน์มาอีกอะ ได้ iPhone นะฮะเราก็จะ อำลานะฮะ ไอ้วาย วายเขียนอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อเรา นี่ มีการทักไปด้วยนะเอาละเราจะอำลาไปด้วยเอาละไอ้นี่มัน <laughs> ขี้แตกนะ เอาละอำลาเขาอำลาคุณผู้ชมหน่อยดิคะเอ้ย <laughs> อำลาคุณผู้ชมหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะจะ <laughs>